สวัสดีค่ะ เราจะมาออกแบบรายงานด้วย Crystal Business Intelligence นะคะ Layout 3 ค่ะ คือรายงานยอดขายสินค้าในแต่ละกลุ่มสินค้า เปรียบเทียบเดือนนะคะ และ hilight ข้อมูลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ ไปที่ระบบขายค่ะ แล้วก็วิเคราะห์การขาย ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขายนะคะ เปลี่ยนข้อมูลข้างล่างนะคะ เป็นตั้งแต่วันที่ 0101/2552 นะคะ แล้วก็ถึงวันที่ 31 เดือน 12 2552 นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะทำการดึงข้อมูลนะคะ ตอนนี้ดึงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> คอลัมน์ที่เราไม่ใช้งานนะคะ เราจะทิ้งไปก่อนค่ะ เช่น ชื่อย่อสินค้านะคะ คลิกซ้ายลากไปปล่อยข้างบนค่ะ วันที่นะคะ ลากไปปล่อยข้างบนค่ะ มูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ คลิกไปปล่อยด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Field Customization ค่ะ สิ่งที่เราจะ add คือชื่อกลุ่มสินค้านะคะ เราจะ add ไว้ที่ Row Area นะคะ เมื่อดับเบิลคลิกที่ชื่อกลุ่มสินค้าแล้วนะคะ โปรแกรมจะดึงชื่อกลุ่มมา แต่ชื่อกลุ่มจะอยู่หลังชื่อสินค้า เราจะย้ายสลับกันค่ะ สลับกันนะคะ โดยการคลิกซ้ายค่ะ ก็เอามาไว้ข้างหน้านะคะ ชื่อกลุ่มสินค้าก็จะอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ต่อไปคือเดือนซึ่งเป็นตัวเลขเป็นวันที่ของเอกสารขาย เราก็จะ add ไปที่ Field นะคะ Field ไปที่ Add to นะคะ เลือก Column Area ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ เดือน ตัวเลข วันที่เอกสาร แล้วดับเบิลคลิกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำไฮไลท์นะคะ เงื่อนไขไฮไลท์ก็คือ ยอดขาย 12,000 บาทขึ้นไป ไม่เอายอดรวม ระบายสีส้มตัวหนานะคะ เราจะเข้าไปที่คำสั่งเมนูซ้ายมือค่ะ เข้าไปที่ปรับแต่งคุณสมบัตินะคะ แล้วก็ไปที่ Style Condition ค่ะ ไปที่แตกเมนูนะคะ แล้วก็คลิกตรง Highlight Condition ค่ะ แล้วก็หน้าต่างนี้นะคะ คือเงื่อนไขในการทำไฮไลท์ค่ะ Condition นะคะ เราจะเลือก Greater or Equal ค่ะ ต่อไปที่ Value 1 นะคะ เราจะใส่เป็น 12,000 บาทค่ะ แล้วก็ไปที่ Apply to นะคะ กดเครื่องหมายถูกที่เซลล์นะคะ ที่เหลือเอาออกให้หมดค่ะ แล้วก็ไปที่ Appearance นะคะ กดที่ Back Color ค่ะ เลือกสีส้มนะคะ ฟอนต์ก็คือ 8.25 pt นะคะ เราไม่เปลี่ยนค่ะ มาที่ Bold ค่ะ เปลี่ยนเป็น True ค่ะ หนึ่งสองเราจะเลื่อนลงดูนะคะ ว่ามันทำไฮไลท์สีส้มได้หรือยังนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ไฮไลท์สีส้มแล้วนะคะ เมื่อเราได้สีส้มแล้วนะคะ เราก็คลิกปิดนะคะ กลับมาที่หน้านี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ไฮไลท์ที่มียอดมากกว่าหรือเท่ากับ 12,000 ขึ้นไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Main Menu ค่ะ เลือกคำสั่ง Grid ค่ะ เลือก Export Document นะคะ กด Excel Document ค่ะ ตั้งเป็น BI 004 นะคะ แล้วก็กด Save ค่ะ หน้าจอจะขึ้นว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ กด Yes ค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะใน Excel ค่ะ เมื่อเราดูเสร็จแล้ว เราก็ปิด Excel นะคะ กลับมาที่โปรแกรมค่ะ ถ้าทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด Cancel ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ